สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายวิชาเคมีหนึ่งนะครับใน อี พี ที่สอง วันนี้นะครับ อี พี ที่สอง หรือหัวข้อที่สองของเรานะครับก็จะเป็นในเรื่องของอนุภาคมูลฐานของอะตอมนะครับหรือ Atomic Particle นะครับสำหรับเรื่อง Atomic Particle หรืออนุภาคมูลฐานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ จาก อี พี ที่หนึ่งนะครับที่เราได้เรียนเกี่ยวกับในเรื่องของทฤษฎีอะตอมนะครับโดยทฤษฎีอะตอมเนี่ยก็จะเรียนในเรื่องของอะตอมนะฮะว่าอะตอมมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ใครบ้างที่ทำการศึกษาและถ้านักเรียนจำได้มีนักวิทยาศาสตร์อยู่ท่านหนึ่งครับที่เขาได้เสนอแนวคิดที่ว่าอะตอมไม่ใช่สิ่งที่เล็กที่สุดนะครับนักวิทยาศาสตร์คนนั้นมีชื่อว่าทอมสัน ทอมสันได้ทำการทดลองโดยเขาได้เผาอะตอมจำได้ไหมครับเมื่อเผาอะตอมแล้วเนี่ยเขาพบว่าภายในอะตอมยังประกอบด้วยอนุภาคต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรตอน นิวตรอนหรืออิเล็กตรอนนะครับซึ่งอนุภาคเหล่านี้ก็จะซ่อนอยู่ข้างในอะตอมอีกทีหนึ่งเมื่ออะตอมถูกทำลายเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายออกมา หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะครับได้ทำการศึกษาจนค้นพบแน่นอนแล้วว่า อะตอมไม่ใช่สิ่งที่เล็กที่สุดแต่ยังมีของที่เล็กกว่าอยู่ข้างในคือโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเนี่ย เขาก็ได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลและได้ข้อสรุปเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานเป็นดังนี้ครับ นะฮะ ในอะตอมนะครับจะประกอบไปด้วยอนุภาคสามอย่างหรือองค์ประกอบสามอย่างนะฮะบางคนไม่เข้าใจคำว่าอนุภาคเนาะอนุภาคก็คือองค์ประกอบนะครับอะตอมจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามอย่างนั่นก็คือโปรตอนครับ ตัวแรกโปรตอน โปรตอนคืออนุภาคที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับนิวเคลียสคือจุดศูนย์กลางจำได้ไหมอยู่ภายในนิวเคลียสนะครับซึ่งภายหลังเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็ตั้งชื่อให้ว่าโปรตอนและมีการกำหนดสัญลักษณ์เป็นตัว P นะครับ โปรตอน มีสัญลักษณ์เป็นตัว P แล้วก็มีประจุไฟฟ้าเป็นประจุบวก นะครับ โดยที่โปรตอนเนี่ยมีมวลหรือมีน้ำหนักในหน่วย เอ เอ็ม ยู บางคนไม่รู้จักนะครับว่าหน่วย เอ เอ็ม ยู คืออะไรหน่วย เอ เอ็ม ยู เป็นหน่วยน้ำหนักที่ใช้กับการทดลองหรือการทดสอบน้ำหนักของอะตอมนะครับ เอ เอ็ม ยู ย่อมาจากคำว่า Atomic Mass Unit นะครับนี่คือคำว่า เอ เอ็ม ยู นะฮะโปรตอนมีมวลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม เอ เอ็ม ยู นะครับนี่คืออนุภาคแรกที่อยู่ภายในอะตอมนะครับอนุภาคที่สองนะครับก็คือนิวตรอน ใน อี พี ที่หนึ่งครูอาจจะไม่ได้พูดถึงนิวตรอนชัดเจนนักนะครับเพราะว่านิวตรอนก็จะเป็นของนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆที่ค้นพบนะครับนิวตรอน มีตำแหน่งที่อยู่ในนิวเคลียสเหมือนกันครับแปลว่าจุดศูนย์กลางของอะตอมเนี่ย มีทั้งโปรตอนและนิวตรอนนะครับนิวตรอนมีการกำหนดสัญลักษณ์ให้เป็นตัว N นะครับประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์ก็คือเป็นกลางฮะไม่มีบวกไม่มีลบไม่ดึงดูดกับใคร และมีมวลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด และอีกอนุภาคหนึ่งนะครับที่เขาได้ค้นพบก็คือในเรื่องของอิเล็กตรอนครับ อิเล็กตรอนท่านนักเรียนจำได้นะครับอิเล็กตรอนเนี่ยคืออนุภาคที่อยู่บริเวณรอบๆนิวเคลียสนะครับเคลื่อนที่โคจรอยู่โดยรอบนะครับโดยรอบนิวเคลียสสัญลักษณ์ของอิเล็กตรอนจะเป็นตัว E นะครับหรือเป็นตัว E ลบนะฮะ โดยที่ประจุของอิเล็กตรอนก็จะมีประจุเป็นประจุลบนะครับและมีมวลอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เอ เอ็ม ยู นะครับดังนั้นอาจจะพูดง่ายๆได้ว่าโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยนะครับคือสองอนุภาคที่อยู่ตรงใจกลางนะ มีมวลใกล้เคียงกันนะครับโดยที่ทั้งโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าอิเล็กตรอนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลของอนุภาคมูลฐานที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้ค้นพบว่าอยู่ภายในอะตอม ดังนั้น จากการที่เขามีการค้นพบอนุภาคทั้งสามชนิดนี้ดูอีกทีนะครับ บริเวณใจกลาง นะบริเวณใจกลางที่เรียกว่านิวเคลียสเนี่ย ตรงนี้นะ ในนิวเคลียสก็จะประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนนะครับซึ่งโปรตอนมีประจุบวก ส่วนนิวตรอนไม่มีประจุไฟฟ้านะครับและบริเวณรอบๆ ก็จะเป็นที่อยู่ของอิเล็กตรอน ดังนั้นท่านนักเรียนสังเกตเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปว่าโปรตอนและนิวตรอนมีน้ำหนัก มากกว่าอิเล็กตรอนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่า และโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยมีที่อยู่คือบริเวณใจกลางนิวเคลียสใช่ไหมครับดังนั้นแปลว่า ถ้าเรามองอะตอมในภาพรวม ถ้าเรามองอะตอมในภาพรวม ส่วนที่เป็นน้ำหนักของอะตอม ก็จะอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมฮะ ส่วนบริเวณรอบนอกที่เป็นที่อยู่ของอิเล็กตรอนเนี่ยนะฮะตรงนี้ที่เป็นวงโคจรเป็นที่อยู่ของอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นส่วนที่แทบจะไม่มีน้ำหนักเลย นะครับ การศึกษาจนค้นพบอนุภาคมูลฐานภายในอะตอมเนี่ย มันเกิดประโยชน์อะไร นะจริงๆแล้วตรงนี้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลเลยครับทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารู้ถึงข้อมูลของธาตุชนิดต่างๆนะครับการที่ธาตุแต่ละตัวมีโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนแตกต่างกันไปก็จะบ่งบอกถึงคุณสมบัติและการนำไปใช้ของแต่ละธาตุนะฮะซึ่งหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้ทำการค้นพบธาตุต่างๆในโลกของเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะมีการจดบันทึกเอาไว้ครับ โดยลักษณะของการจดบันทึกเขาจะจดบันทึกธาตุในรูปแบบของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์เป็นยังไงอ่านี่ครับ นี่คือหน้าตาของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับถ้านักเรียนสังเกตตอนนี้สิ่งที่นักเรียนมองเห็นนะครับก็คือมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวอักษร เห็นตัว M กับตัว G ไหม เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี มีตัวอักษร แล้วก็มีตัวเลข ยี่สิบสี่ กับเลข สิบสอง นี่คือการบันทึกธาตุของนักวิทยาศาสตร์นะครับตั้งแต่อดีตและที่เขาค้นพบเขาจะมีการบันทึกเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์แบบนี้เอ๊ะสัญลักษณ์แบบนี้บอกอะไรเราเรามาดูความหมายของข้อความหรือตัวเลขที่ปรากฏอยู่นะครับ ตัวแรกเลยครับ สำหรับ เอ็ม จี เนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ธาตุนะฮะธาตุตัวนี้มีสัญลักษณ์ย่อคือ เอ็ม จี เอ็ม จี ก็คือชื่อของธาตุธาตุตัวนี้มีชื่อว่าธาตุแมกนีเซียมครับ นะฮะ มีชื่อว่าธาตุแมกนีเซียม เอ็ม จี นะครับนักเรียนจะต้องรู้จักต้องอ่านสัญลักษณ์ย่อแบบนี้ให้เป็น นะครับ จากนั้น ตัวเลขที่อยู่ด้านบนครับนักเรียน ตัวเลขที่อยู่ด้านบน เห็นไหม เขาเรียกว่าเลขมวลครับ เลขมวลเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวน P บวก N ก็คือจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน และตัวเลขด้านล่าง เราเรียกว่าเลขอะตอมนะฮะเลขอะตอมแสดงถึงจำนวนของโปรตอนซึ่งเท่ากับอิเล็กตรอน ทีนี้สัญลักษณ์นี้บอกอะไรเราได้บ้าง สิ่งแรกเลยครับ มันบอกชื่อธาตุนะฮะธาตุตัวนี้มีชื่อว่าแมกนีเซียม บอกชื่อธาตุไม่พอครับ เมื่อนักเรียนเห็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์แบบนี้แล้วเนี่ย นะครับเห็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์แบบนี้แล้ว นักเรียนจะรู้องค์ประกอบที่อยู่ภายในทันทีเลยครับ นักเรียนสังเกตไหมว่าเลขอะตอม นะครับหมายถึงจำนวนโปรตอน หรือ P เท่ากับอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะดังนั้นเลขอะตอมมีค่าเท่ากับสิบสองแปลว่าธาตุแมกนีเซียม ภายในนิวเคลียสก็มีโปรตอนอยู่เท่ากับ สิบสองตัว และเมื่อมีโปรตอน สิบสอง ตัว ก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่เท่ากับ สิบสอง ตัวเช่นกัน นะครับ เห็นไหม เลขอะตอมบอกให้เรารู้ถึงจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอน นะครับ นอกจากนั้นเลขมวลครับ นักเรียนดูเลขมวลนะ เลขมวลคือตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน ดูนะครับ P บวก N เท่ากับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม P บวก N เท่ากับ ยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัว P หรือโปรตอนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆครับ สิบสอง บวก n เท่ากับ ยี่สิบสี่ สิบสอง บวกอะไรได้ ยี่สิบสี่ ครับ คำตอบก็คือ สิบสอง บวก สิบสอง นั่นเอง ดังนั้นแปลว่าจำนวนนิวตรอนก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง ด้วยนั่นเองฮะ เห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อเรามองเห็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์คือสัญลักษณ์ที่ทำการจดบันทึกข้อมูลของธาตุนะ นักเรียนจะต้องรู้ สาม อย่าง นะครับ หนึ่งคือต้องรู้จักสัญลักษณ์ธาตุว่าธาตุตัวนี้สัญลักษณ์แบบนี้มันอ่านชื่อว่าอะไร สอง ต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน และ สาม นักเรียนจะต้องรู้จักเลขมวล นะครับ เลขมวลคือจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจข้อมูลทั้ง สาม อย่างนี้แล้ว นักเรียนก็จะรู้องค์ประกอบที่อยู่ภายในนะครับ แปลว่าธาตุแมกนีเซียมตัวนี้ ภายในนิวเคลียสของเขาจะมีโปรตอนอยู่กี่ตัว สิบสอง ตัว แล้วก็มีนิวตรอนอยู่เท่ากับ สิบสอง ตัว เท่านั้นไม่พอครับ รอบๆบริเวณโดยรอบของธาตุแมกนีเซียมเนี่ย บริเวณโดยรอบนิวเคลียสจะมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่ทั้งหมด สิบสอง ตัวเช่นกัน อ่า นี่คือสิ่งที่ สัญลักษณ์นิวเคลียร์บอกเรา นะครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญนะครับ ที่นักเรียนจะต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะครับ เราจะมา ลองคำนวณกันนะครับ เราจะมาฝึกคำนวณกันนะครับ ว่าเมื่อนักเรียนเห็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์แบบนี้แล้วเนี่ย นักเรียนจะรู้ข้อมูลอะไรบ้าง เอาละครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งของเราเนี่ย สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของครู ครูให้มาเป็นตัว P ฮะ ตัว P มีตัวเลข สามสิบเอ็ด แล้วก็ตัวเลข สิบห้า อีกทีนะครับ ตัว P คือสัญลักษณ์ของธาตุ P มาจากธาตุที่มีชื่อว่า ฟอสฟอรัส นะครับ ฟอสฟอรัส ตัวเลข สามสิบเอ็ด คือเลข อะไรครับ เลข สามสิบเอ็ด คือเลขมวล นะครับ เลขมวลคือจำนวน โปรตอนบวกกับ นิวตรอน เลขสิบห้าครับเลขสิบห้าคือเลขอะตอม เลขอะตอมแสดงจำนวนโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน อ่ะ ไหนเราลองมาคำนวณพร้อมกันสิว่าภายในอะตอมของฟอสฟอรัสเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรอยู่บ้างเริ่มต้นเลยครับ มีโปรตอนอยู่เท่ากับกี่ตัวครับโปรตอนอยู่เท่ากับสิบห้า นะครับโปรตอนสิบห้า ถ้าโปรตอนสิบห้าอิเล็กตรอนก็จะต้องเท่ากับสิบ ห้าเช่นกัน นะครับโปรตอนสิบห้าอิเล็กตรอนสิบห้าเหลือนิวตรอนครับ เหลือนิวตรอนนะครับโปรตอนไปแล้วสิบห้าเรียนดูนะเห็นไหมมันต้องรวมกันได้เท่าไหร่โปรตอนกับนิวตรอนรวมกันต้องได้ สามสิบเอ็ด ดังนั้นนิวตรอนจะมีค่าเท่ากับ สิบหกนั่นเองครับ โอเคเห็นไหมว่า ข้อนี้นะครับเราก็ได้ข้อมูลว่าธาตุตัวนี้มีตัวย่อคือตัว P ตัว P ก็คือธาตุฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสประกอบด้วยโปรตอนสิบห้าตัวอิเล็กตรอนสิบห้าตัวและนิวตรอนสิบหกตัว พอเข้าใจไหม อ่าถ้ายังไม่เข้าใจ ดูตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่างที่สองครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวนี้นะครับมีสัญลักษณ์คือธาตุ ตัว K นะฮะเป็นตัว K ดูนะเป็นตัว K ตัว K ชื่อของธาตุที่มีตัวย่อคือตัว K คือธาตุ โป แทส เซียม นะครับโพแทสเซียมนะ มีตัวเลขสามสิบเก้ากับสิบเก้าเอ๊ะอันไหนคือเลขมวลนะ เลขมวลคือตัวเลขที่อยู่ข้าง บน นะครับจริงๆแล้วครูอยากจะบอกว่า ครูไม่อยากให้นักเรียนจำนะครับว่าตัวเลขไหนอยู่ข้างบนตัวเลขไหนอยู่ข้างล่างครูอยากให้จำว่า เลขมวลคือตัวเลขที่มีค่ามากกว่า นะครับอย่างตัวนี้ นี่เลขสามสิบเก้าคือเลขมวลครับก็คือ P บวก N นะฮะส่วนข้างล่างครับสิบเก้าก็คือเลขอะตอมเลขอะตอมคือ P เท่ากับ E ดังนั้นธาตุโพแทสเซียมนะครับก็จะมีองค์ประกอบภายในก็คือมีโปรตอนเท่ากับสิบเก้า มีอิเล็กตรอนเท่ากับสิบเก้า และมีนิวตรอน ได้เท่าไหร่ครับ นิวตรอนจะต้องได้เท่ากับ ยี่สิบครับเพราะว่านี่ไงลูก P บวก N เท่ากับสามสิบ เก้า แต่ตัว P อ่ะมันไปแล้ว สิบเก้า ใช่ไหมดังนั้นตัว N หรือนิวตรอนก็ต้องเป็น ยี่สิบ ครับ แค่นี้เองครับ เห็นไหมดังนั้นข้อนี้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ข้อนี้สิ่งที่บอกเราก็คือธาตุนี้มีธาตุมีชื่อธาตุว่าโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียม มีองค์ประกอบภายในคือโปรตอน สิบเก้า ตัว อิเล็กตรอน สิบเก้า ตัว และนิวตรอน ยี่สิบ ตัว นะครับ ตัวต่อไปครับมาเผื่อใครยังไม่เข้าใจไปดูตัวอย่างที่สามกัน เอาละ เอ๊ตัวนี้ สัญลักษณ์นะครับเป็นตัว H นะฮะเป็นตัว H เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยรู้จักชื่อมาแล้ว ธาตุที่มีสัญลักษณ์เป็นตัว H ก็คือธาตุ ไฮโดร เจน นะครับธาตุไฮโดรเจน ทีนี้นักเรียนสังเกตครับ ธาตุไฮโดรเจนเนี่ย เลขมวลกับเลขอะตอมของเขามีค่าเป็นยังไงกัน เท่ากันฮะก็คือเป็นหนึ่งทั้งคู่เลย ดังนั้น ถ้าตัวนี้คือเลขมวลนะครับก็คือ p บวก n เท่ากับหนึ่งนะ p บวก n เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ส่วนข้างล่างเลขอะตอมก็คือ p เท่ากับ e นะครับสรุปว่าไฮโดรเจนมีองค์ประกอบก็คือโปรตอนเท่ากับ หนึ่งตัว อิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่งตัว นิวตรอนมีเท่าไหร่ครับ นิวตรอนมีเท่าไหร่ครับ ถ้าโปรตอนมีแล้วหนึ่ง บวกนิวตรอนเข้าไปและผลรวมต้องได้หนึ่ง นะครับผลรวมต้องได้หนึ่งแปลว่านิวตรอนของเขามี ศูนย์นั่นเองครับ นะ ดังนั้นธาตุไฮโดรเจนเนี่ย เป็นธาตุที่มี คุณสมบัติเฉพาะตัวครับก็คือมีองค์ประกอบภายในอยู่แค่สองอย่างครับ คือเขามีแค่โปรตอนกับอิเล็กตรอนนะฮะก็คือในใจกลางนิวเคลียสเนี่ย ในจุดศูนย์กลางนิวเคลียสเนี่ยมีโปรตอนอยู่แค่ตัวเดียวฮะแค่อนุภาคเดียว และรอบๆสิ่งที่วิ่งอยู่ก็มีอิเล็กตรอนอยู่แค่อนุภาคเดียวครับไม่มีนิวตรอนฮะ นี่คือธาตุไฮโดรเจนเห็นไหม ถ้าเราอ่านสัญลักษณ์นิวเคลียร์เป็นเราจะรู้ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆคุณสมบัติต่างๆการนำไฟฟ้าการเกิดเป็นสารต่างๆในเรื่องต่อๆไปนะนักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เอาละเผื่อใครยังไม่เข้าใจดูตัวอย่างต่อไป อ่า ตัวอย่างที่สี่ สัญลักษณ์มาแปลกๆสัญลักษณ์มาแปลกๆนะครับนักเรียนเห็นสามบวกเพิ่มเข้ามาเห็นไหมเดี๋ยวตรงนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าคืออะไรเอาเริ่มแรกก่อนสิ่งที่เราควรจะรู้ ธาตุตัวนี้มีสัญลักษณ์คือ เอ แอล เอ แอล ย่อมาจากธาตุที่มีชื่อว่า อะ ลู มิ เนียมครับ นะฮะอลูมิเนียม น่าจะมีอยู่ที่บ้านเรานะหลายๆคนนะครับ เอ แอล อลูมิเนียม เลขมวลครับ เลขมวลก็คือโปรตอนบวกกับ นิวตรอน ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนเลขอะตอมครับ เลขอะตอม คือโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนซึ่งมีค่าเท่ากับสิบสาม ดังนั้นองค์ประกอบอนุภาคมูลฐานของเขาก็จะมีโปรตอนอยู่เท่ากับ สิบสามตัว อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบสามตัว นิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่ครับคิดเลขเร็วๆได้สิบสี่ตัว อันนี้คือคิดแบบ แบบ normal แบบปกติที่เราคิดมา เอ๊ะทีนี้ไอ้เจ้าประจุสามบวกเนี่ยมันคืออะไร ประจุสามบวกมันคืออะไร จำไว้นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์นั้นมีการใส่ประจุไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม นะครับ ประจุที่มีการระบุไว้ตรงนี้เนี่ย นะ เขาหมายถึง เขาหมายถึง จำนวน อิเล็กตรอน ที่ เปลี่ยนแปลงครับ จำนวนอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนแปลงขออภัยครับ นะจำนวนอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนแปลง คืออะไร จำไว้นะ อิเล็กตรอนมีประจุลบใช่ไหม อิเล็กตรอนมีประจุลบใช่ไหม ถ้าหากว่า เจอประจุบวกลบกับบวกมันจะหักกัน มันจะหักล้างกัน อย่างข้อนี้ นะครับอิเล็กตรอนมีอยู่สิบสามตัว แล้วเขียนประจุสามบวก ความหมายก็คือให้หักออกไปสาม อิเล็กตรอนมีประจุลบนะแต่พอเจอประจุบวกมันจะเอามาหักกันโอเคไหม อิเล็กตรอนตอนแรกเราคิดได้สิบสามตัว พอเจอประจุสามบวกเข้าไปก็คือให้ลบออกสามดังนั้นอิเล็กตรอนข้อนี้ไม่ได้มีสิบสามตัวครับแต่มีอยู่แค่ สิบตัวนั่นเองครับ มีอยู่แค่สิบตัว สรุปแล้วข้อนี้นะครับ ข้อนี้นะ ธาตุมีชื่อว่าธาตุอลูมิเนียม นะครับ มีโปรตอนสิบสามตัว มีอิเล็กตรอน สิบตัวนะครับสิบอนุภาคและก็มีนิวตรอนอยู่สิบสี่ตัวหรือสิบสี่อนุภาคนั่นเองนะครับจำไว้นะถ้าเจอประจุให้คิดแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูข้อต่อไปครับลองดูข้อต่อไปมาข้อนี้มีประจุเหมือนเดิม นะครับธาตุตัวนี้มีสัญลักษณ์คือตัว โอ มีใครรู้จักบ้างตัว โอ ธาตุอะไรครับ ตัว โอ คือธาตุ ออก ซี เจนนะครับธาตุออกซิเจนนั่นเองนะครับโดยธาตุออกซิเจนเนี่ย มีเลขมวล P บวก N เท่ากับ สิบ หก นะครับ และมีเลขอะตอม P เท่ากับ E ก็คือ แปด ดังนั้นเราคิดเบื้องต้นก่อนนะครับคิดเบื้องต้นก่อนนะ ธาตุนี้มีโปรตอนเท่ากับ แปด มีอิเล็กตรอนเท่ากับ แปด และนิวตรอนได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ได้เท่ากับ แปด เช่นกันโอเคไหม ทีนี้เรามาดูตรงประจุลูก เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะถ้าเห็นประจุประจุคือจำนวนอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนไปนะเฉพาะอิเล็กตรอนนะอย่างอื่นไม่เกี่ยวโอเคไหม อิเล็กตรอนมีประจุลบ ข้อเมื่อตะกี้ลบเจอบวกมันก็หักล้างกันแต่ข้อนี้ลบเจอลบ ลบเจอลบเป็นไงครับมันก็เพิ่มขึ้นโอเคไหมดังนั้นข้อนี้เดิมทีมีอิเล็กตรอนอยู่แปดตัวครับแล้วเจอสองลบเข้าไปก็คือให้บวกไปอีก สองครับก็จะกลายเป็น สิบนั่นเอง ดังนั้นสรุปแล้วข้อนี้นะครับธาตุมีชื่อว่าธาตุออกซิเจนนะครับออกซิเจนที่เป็นสองลบนะครับประกอบไปด้วยโปรตอนแปดตัว อิเล็กตรอนสิบตัวและนิวตรอนแปดตัว นะครับเอาละนี่ก็คือในเรื่องของการคำนวณหาอนุภาคมูลฐานจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณอนุภาคมูลฐานเนาะมีคำนวณเล็กๆนะครับบวกลบคูณหารเลขง่ายๆนะครับก็หวังว่านักเรียนน่าจะพอทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับอย่าลืมนะเรื่องอนุภาคมูลฐานเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้องค์ประกอบของอะตอมนะครับเรารู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับในการเรียนหัวข้อต่อๆไปนักเรียนต้องเอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์นักเรียนจะต้องรู้ว่าอิเล็กตรอนที่มันมีอยู่ห้าตัวสิบตัวเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรหรือโปรตอนที่มีอยู่เท่านี้นิวตรอนที่มีอยู่เท่านี้มันเอาไปใช้ประโยชน์อะไร ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเรื่องนี้เรื่องต่อไปอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องเลย นะครับ โอเคครับสุดท้ายนะครับก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็กลับมาเปิดทบทวนได้นะครับและเช่นเดิมครับครูมีลิงก์แบบฝึกหัดนะครับอยู่ที่ใต้คลิปก็ไปดาวน์โหลดไปฝึกทำกันได้นะครับสุดท้ายก็ฝากติดตามนะครับเหมือนเดิมครับ Facebook Fanpage นะครับเคมีครูหนุ่ยแล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับเคมีครูหนุ่ยครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ